สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายกระบวนการออกแบบและผลิตโปรเซสเซอร์นะครับผม ในกระบวนการออกแบบนะครับจะมีอยู่ 4 ขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับคือขั้นตอน การกำหนดสถาปัตยกรรมนะครับ ขั้นตอนที่2นะครับจะเป็นขั้นตอนการออกแบบตรรกะนะครับ ขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นขั้นตอนการจำลองและการทดสอบนะครับ ส่วนขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเป็นขั้นตอนการออกแบบทางกายภาพนะครับ ในขั้นตอนแรกนะครับ การกำหนดสถาปัตยกรรมนะครับ จะเป็นการวางโครงสร้างพื้นฐานของโปรเซสเซอร์ที่เราจะใช้นะครับ แล้วก็กำหนดชุดคำสั่งหรือว่า ISA ครับผม รวมถึง กำหนดเกี่ยวกับคุณสมบัติต่างๆ เช่นจำนวน core จำนวน cache แล้วก็เทคโนโลยีที่เราจะใช้นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ในส่วนของ Logic Design นะครับ จะเป็นการออกแบบ สถาปัตยกรรมที่กำหนดไว้นะครับ ให้อยู่ในรูปแบบของ Logic Circuit นะครับ โดยใช้ ภาษาอย่างเช่น Verilog นะครับ หรือว่า VHDL นะครับ ถัดมาในส่วนของ Simulation and Verification นะครับ เราจะนำการตรวจสอบLogic Circuit ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ว่า ถูกต้องไหมนะครับทำงานได้ตามที่เราคาดหวังไหมนะครับ แล้วว่ามีบั๊กอะไรหรือเปล่านะครับผม ในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ จะเป็นขั้นตอนการออกแบบทางกายภาพนะครับ โดย ใช้ Logic Circuit ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ มาออกแบบให้เป็นphysical layout นะครับ ซึ่งจะ ถูกใช้ในการผลิตจริงนะครับ อย่างเช่นนะครับ การจัดวางทรานซิสเตอร์นะครับ การเดินสายเชื่อมต่อนะครับ แล้วก็ปรับแต่งให้มันมีประสิทธิภาพมากสุดใช้พลังงานน้อยสุดนะครับ ในส่วนของกระบวนการผลิตนะครับ <coughs> จะมีกัน 9 ขั้นตอนนะครับ คือ wafer preparation นะครับ photolithography นะครับ etching doping deposition and layering wafer testing dicing assembly and packaging และขั้นตอนสุดท้ายก็คือ final testing นะครับ ในส่วนของ 3 ขั้นตอนแรกนะครับ wafer preparation นะครับ เริ่มต้นจากการนำ ซิลิคอนบริสุทธิ์สูงนะครับ มาตัดออกเป็นแผ่นบางๆเรียกว่าแผ่นเวเฟอร์นะครับ แล้วก็ขัดผิวให้เรียบครับ ต่อไปจะเป็นการพิมพ์ลายวงจรนะครับ โดยใช้การฉาบสารไวแสงนะครับ ลงบนแผ่นเวเฟอร์ และใช้แสง UV นะครับ ฉายผ่านแมสให้มีลวดลายตามที่เราต้องการครับ ถัดมานะครับ กระบวนการ etching นะครับ จะเป็นการ เอาส่วนที่เราไม่ต้องการออกไปนะครับ แล้วก็ใช้สารเคมีนะครับ ฉายมาบน เวเฟอร์นะครับ จะเกิดเป็นลวดลายตามของวงจรตามที่เราออกแบบไว้ในขั้นตอนก่อนหน้านะครับผม ถัดมานะครับ doping นะครับ จะเป็นการเติมอะตอมของธาตุอื่นนะครับ อย่างเช่นโบรอนหรือว่าฟอสฟอรัสนะครับ เข้าไปในซิลิคอนในบริเวณที่เรากำหนดนะครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงคุณสมบัติทางไฟฟ้านะครับ ทำให้เกิดเป็นส่วนของทรานซิสเตอร์นะครับ ถัดมานะครับ deposition and layering นะครับ จะเป็นการสร้างชั้นของวัตถุต่างๆนะครับ อย่างเช่นซิลิคอนไดออกไซด์หรือโลหะนะครับ ทับซ้อนกันเพื่อเป็นโครงสร้าง 3 มิติของทรานซิสเตอร์นะครับ และมาเชื่อมต่อระหว่างกันนะครับผม ในขั้นตอน wafer testing นะครับ เมื่อเราสร้างวงจรเมื่อกี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทดสอบว่ามันใช้งานได้หรือเปล่านะครับ ถัดมานะครับ เมื่อเราทดสอบแล้วเฮ้ยมันใช้งานได้นะครับ แล้วก็มาแบ่งส่วนแบ่งส่วนนะครับ เรียกว่า dicing นะครับ ซึ่งพอแบ่งเสร็จเราจะเรียกว่า dies นะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะเข้าสู่กระบวนการบรรจุนะครับ ก็นำชิปที่เราได้เมื่อกี้ครับ die ที่เราได้เมื่อกี้นะครับนำไปประกอบกับแผงวงจรเล็กๆนะครับ แล้วก็เชื่อมต่อขานะครับ จากนั้นก็นำไปบรรจุกับวัสดุป้องกันนะครับ ให้ช่วยในการระบายความร้อนหรือว่าป้องกันความเสียหายทางกายภาพครับ แล้วก็เข้าสู่กระบวนการสุดท้ายก็คือการทดสอบนะครับ เมื่อเราได้โปรเซสเซอร์ของเราแล้วนะครับ ก็นำไปทดสอบว่าใช้งานได้จริงไหมมีประสิทธิภาพ การระบายอากาศเป็นยังไงนะครับ ก่อนที่จะนำไปจำหน่ายนะครับผม ขอบคุณครับ